พระพระอาจารย์นี่มีมี วัตถุมงคลด้วย
ครับผม
วัตถุมงคลนะพระอาจารย์สร้างมาตั้งแต่ปีไหนฮะเริ่มสร้าง
เริ่มสร้างก็ปีตั้งแต่ปีห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดเริ่มสร้างมาตลอด แต่ว่าสร้างโดยก็คือ อ่าพวกตะกรุดมาก่อน
ตะกรุดมาก่อน
ใช่ เพราะว่าหนึ่งเราลงทุนน้อย
โอ้ตะกรุดนี่เป็นตะกรุดนะพระอาจารย์มีตัวอย่างไหมฮะ
ไม่มีแล้ว
โอ
รุ่นรุ่นที่ว่าทำนั้นหมดไปแล้ว
้ นะฮะนะฮะส่วนใหญ่ก็จะจะมาจากนะแผ่นจานแผ่นยันอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ก็จะเป็นเนื้อทองแดงทองเหลืองตะกั่วแล้วแต่โอกาส
โอ้ อืมอืม
ทำมาเรื่อย
โอ้ ทำมาเรื่อยๆทำมาแล้วหมด
ๆ หมดครับ
หมด
หมดหมด
นะตะตะกรุดของพระอาจารย์เด่นทางด้านไหนอะฮะ
อ่า
ที่เขาไปใช้กันแล้ว
อ่าตะกรุดชุดนี้จะเป็นตะกรุดแก้วชิงดวง
แก้วชิงดวง
ใช่ครับ
อืมหมดแล้วไม่มีไม่มีตัวอย่างให้ดูเลยเหรอพระอาจารย์
อ่าตอนตอนนี้จะเป็นตะกรุดแก้วชิงดวงจะจะมีรุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นที่ที่หกที่ที่ห้าที่หก รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ห้าที่หก
โอ้อันนี้เป็นรุ่นที่ห้าที่หกนะฮะ
ครับผม
โอ้ตะกรุด นะนี่ฮะอันนี้ก็แจ็คแก้วชิงดวงเหมือนกัน
อันนี้คือแก้วชิงดวงครับ
แก้วแก้วชิงดวงทำไมถึงถึงชื่อแก้วชิงดวงพระอาจารย์
อ่าชื่อเขามาอย่างนี้ครับแต่พุทธคุณพุทธคุณของยันแก้วชิงดวงที่ทำมาตั้งแต่ปี
อืม
ห้าหกห้าเจ็ดมาเนี่ย
อืม
อ่ามันเด่นทางเรื่องโชคลาภเงินทอง
ครับ
เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง
ครับ
มันสามารถอ่าควบคุมได้ได้หลายทางที่โยมเอาไปใช้แล้วได้ผลกันมากที่สุดก็คือตะกรุดรุ่นเนี้ย
ตะกรุดรุ่นเนี้ย
ใช่ครับ
โอ้แล้วแล้วหมดแล้วด้วยนะพระอาจารย์
อ่า
ยังมี
ยังมีไหม
ตอนตอนนี้ยังตอนนี้ยังมีมีเหลืออยู่ในตู้อีกไม่เท่าไหร่แล้ว
อ๋อยังมีอยู่นะฮะไอ้แบบนี้บูชาดอกละเท่าไหร่อ่ะพระอาจารย์
ใช่ ดอกละสามร้อย
สามร้อย
มีเลขด้วยใช่ไหม
โอ้โหมีเลขด้วยอันนี้เลขมีเลขไหมฮะ
อันนี้เป็นเป็นเลขของตะกรุด
อ๋อเลข
เลขอ่า
โค้ดโค้ด
ด้านนอกเนี่ยนะฮะ
ครับผม
แต่ใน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 ตะกรุดมีมีเลขแบบนี้ไหมฮะ
ก็มีครับ
มีใช่ไหม
มันจะอยู่ช่วงหัว
โอ้ แล้ววันนี้หวยออกด้วยนะนี่ผมหยิบมาในสองเจ็ดสี่นะเนี่ยที่พระอาจารย์หยิบมาเนี่ย
<laughs>
สองเจ็ดสี่นะออกมานี่ยุ่งกันนะเนี่ย นะซื้อไม่ทันแล้ว
คือตะกรุดรุ่นนี้จะออกแค่ปีละหนึ่งครั้ง
<laughs> โอ้
ก็คือช่วงในช่วงในพรรษานี่ผมจะจาน
อือฮึ
แต่ว่า ปีนั้นจะจานได้มากหรือน้อยก็แล้วแต่โอกาส
อืม อืมฮะ
แล้วก็จะมาออกให้บูชาก็คือวันทอดกฐิน
โอ้อันนี้ดอกละ
สามร้อยจ้ะ
สามร้อยพระอาจารย์ด้านในเนี่ยพระอาจารย์เป็นโอ้โหเนี่ยแรงจริงๆเลยเนี่ยเห็นไหม นะข้างในเป็นเป็นแบบตะกั่วจาน
อันนี้เป็นแผ่นทองเหลือง
แผ่นทองเหลืองแล้วก็ถักเชือก
ใช่ครับทำ ใช่ครับ
อืมลง
ก็จะเป็นลงชาติครับ
ลง ลงชาตินะ
ปิดทองแต่ทองตอนนี้มัน มันอยู่อากาศอากาศมัน
อืมโอ้หวยออกพรุ่งนี้เหรอ นะคุณหล่อบอกอ้าวเนี่ยนั้นสองเจ็ดสี่นี่ก็ยังแทงทันเลยนะ
เพราะเอกเอกลักษณ์ของผมก็คือจะเป็นยันแก้วชิงดวงที่ในการทำวัตถุมงคลมาตลอด
นี่ มันเป็นยังไงฮะยันแก้วชิงดวงพระอาจารย์มีตัวอย่างให้ดูไหมฮะ นะเดี๋ยวมาดูฮะยันแก้วชิงดวงของพระอาจารย์
อันนี้เป็นสติกเกอร์นะ
นะสติกเกอร์นะฮะอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของพระอาจารย์เลยนะแก้วชิงดวง
ใช่ครับ
อืมความหมายของแก้วชิงดวง
ความหมายของยันแก้วชิงดวงก็คือถ้าพุทธคุณก็คือด้านเมตตา
อืม
ด้านเมตตาโชคลาภเงินทองครับ ค้าขาย
อืม
คือตัวนี้มันต้องบวกกับเราไปใช้ พก
ไม่ใช่
แล้วก็ภาวนาคาถา
อืม
ภาวนาคาถา
อ่ะ อันนี้อาจารย์เขียนเอง
อันนี้เขียนเองครับ
นะแก้วชิงดวงฮะ
อันนี้จะเป็นสติกเกอร์
นี่สติกเกอร์ นะฮะ นี่ฮะยันแก้วชิงดวงอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของพระอาจารย์
ครับ
นะอนุวัฒน์ นะครับ
ตัวนี้ตัวนี้ทำมาตั้งแต่ เฉพาะตะกรุดรุ่นนี้ทำสร้างหอสวดมนต์เนี่ยโยมผมจารย์ทำหอสร้างหอสวดมนต์ตัวนี้ราคา สร้างมา หอสวดมนต์ประมาณสิบกว่าล้านเนี่ยจารย์เฉพาะตะกรุดรุ่นเนี้ย
โอ้อาจารย์เฉพาะตะกรุดลุงเนี้ย ได้หอสวดมนต์เลย
ครับ
โอ้นี่ฮะที่ถามเข้ามาคือวัดอยู่ที่ไหนเนี่ยนี่ไงฮะวัดทางเรือครับ
แล้วก็
วัดทางเรืออยู่อ่างทองฮะ
ผมก็เชิญยันยันตัวเนี้ยขึ้นหน้าหน้าข้างหน้าของหอสวดมนต์อ่ะ
อืม โอ้ฮะฮะอันนี้พระอาจารย์ลูกศิษย์มาพระอาจารย์ก็มอบให้หรือว่าบูชาฮะ
ใช่ใช่ครับอันนี้จะแจก
แจกนะฮะโอ้นะฮะนี่ฮะ
ใช่
นะเป็นสติกเกอร์นะแก้วชิงดวงแล้วเห็นเห็นพระอาจารย์มีมีแผ่นแบบนี้ยังไงอะฮะพระอาจารย์
อันนี้เป็นตะกรุดเพิ่งจะเริ่มเขียนครับ
เหรอตะกรุดอะไรอะพระอาจารย์ที่เป็นแผ่นนี้นี่แผ่นตะกั่วนี่นะ
ครับ อาตะกั่วครับ
ครับ
อันนี้เป็น ตำราของเขมร
อือฮึ
เป็นตำราของเขมรเขมรเขาเรียกเอ่อ
ครับ
อะไรอ่ะแต่ว่าถ้าภาคกลางเขาเรียกแม่นางพิมพ์
แม่นางพิมพ์โอ
แม่นาง้พิมพ์
ฮะฮะโอ
เป็นนางพิมพ์ขอสายของผู้อัพอะนะแต่นี่เป็นเป็นของเขมรเป็นของเขมรที่ครูบาอาจารย์ท่านให้มา
้ ครับ อืม
ให้มาเราก็เลยมาลองเขียนใส่ตัวนี้เพื่อไว้
ครับ
ออกให้บูชา
อันนี้อันนี้อันนี้เขียนหรือปั๊มฮะ
เขียนเขียน
เขียนเหรอ
เขียน
อันนี้พระอาจารย์เขียนเองเหรอ
ครับ
เนี่ยนะ
ครับผม
ทุกอันเลยเหรอ
ครับผม
โอ้ย นะเขียนเหมือนปั๊มอ่ะ นะตอนแรกผมนึกว่าปั๊มนะเนี่ย
เขียนเขียนอันนั้น้
โอ นะเขียนต้องมีแบบไหมพระอาจารย์
ก็ต้องมีช่วยโยมไม่งั้นตัวจะไม่เท่ากัน
อ๋อต้องมีแบบช่วยนะโอ
อันนี้อันนี้จะเขียนเสร็จแล้ว
้ แต่ต้องแต่ต้องเขียนเขียนมือทีทีละ
ก็ต้องเขียนมือทีละอัน
ทีละ ทีละอันนะ
ครับมีค่าเท่ากัน
โอ้ โอ้นะฮะเอาพระอาจารย์ทำไมไม่ทำแบบเป็นปั๊มไปเลย
เออมันไม่ได้จิตมันไม่ได้จิตวิญญาณนะครับ
มัน อ๋อไม่ได้จิตวิญญาณ
มันไม่ได้จิตยังไงยัง้ไงมันไม่ได้จิตไม่ได้ปาน
โอ โอ้ไม่ได้ปาน
ไม่ไม่ได้ลม
ไม่ได้ลมนี่โอ้พระอาจารย์ท่านเน้นฮะท่านเน้นเรื่องพลังฮะหน้าพลังถ้าเกิดเป็นอวปั๊มเนี่ยคือแบบปั๊มเนี่ยมันจะไม่ได้จิตไม่ได้ปานไม่ได้พลังลมโอ้นี่ฮะท่านจะเน้นนะฮะอันนี้เนี่ยถ้าเป็นตะกรุดแล้วจะเป็นแบบไหนอะพระอาจารย์
ก็ม้วนเป็นแท่งนมกลมๆธรรมดานี่เลยครับ
อ๋อม้วนเป็นแท่งกลมๆธรรมดาแล้วก็ใส่หลอด
ใช่ ครับผม
นะใส่หลอดนะแล้วด้านหลังต้องใส่อะไรอีกไหมฮะพระอาจารย์หรือไม่อ่ะ
ด้านหลังก็ว่าจะจะจานนะอีกสามตัวนะแต่ยังยังยังไม่รู้จะใส่นะอะไร
ครับ นะฮะแล้วแบบนี้จะบูชาแผ่นละเท่าไหร่ฮะหลอด
อันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้กำหนดเลยครับ
ยังไม่ได้กำหนดเลยนะแต่พระอาจารย์ก็เริ่มเริ่มเริ่มทำแล้ว
ใช่ ใช่เพิ่งจะเริ่มทำ
นะฮะนี่นะถ้าใครอยากได้ก็นะเดี๋ยวก็มาบูชาเอานะคุณเฉลิมถามว่าอยู่วัดอะไรครับตำบลอะไรอำเภออะไรเบอร์โทรด้วยโอ้โห คุณ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งเพราะว่าผม
จะลงไว้ในเพจอยู่
ได้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวข่าวเดี๋ยวจะลงในเพจอยู่เดี๋ยวอ่านในเพจนะคุณเวฟแวนอยู่วัดไหนนะวัดทางเรือครับวัดทางเรือ นะครับวัดทางเรือ เนี่ยฮะโอ้พระอาจารย์นี่วัตถุมงคลพระอาจารย์มี ช่วงนี้มีหลายอย่างนะพระอาจารย์นะ
ใช่ใช่อันนี้อันนี้ก็จะเป็นเหรียญยันแก้วชิงดวง
อ๋อ โอ
อันนี้รุ่นนี้จะอยู่ทางต่างประเทศจะเยอะส่วนมาก
้ โอ้จะไปต่างประเทศซะเยอะ
ครับก็คือจะไปอยู่สิงคโปร์จีน
นี่ เหรอทำเนื้อเนื้ออะไรบ้างอะพระอาจารย์ยัน
อันนี้ยันตัวนี้ใช้ได้เฉพาะเนื้อทองเหลืองอย่างเดียว
เนื้อทองเหลืองอย่างเดียวเนื้ออื่นไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ไม่ไม่จะไม่ค่อยเกิดฤทธิ์
โอ้ไม่ค่อยเกิดฤทธิ์
เพราะว่าจานมาหลายหลายเนื้อแล้วแต่ว่าจะไม่เกิดอะครับ
อืม โอ้นี่ฮะแล้วพระอาจารย์ให้บูชาเหรียญละเท่าไหร่แบบเนี้ยฮะ
อันเนี้ยอันนี้ตั้งใจตอนนั้นคือจะแจกตอนทำบุญฉลองหอสวดมนต์
อืม ครับ
แต่พอดีช่วงโควิดพอดีช่วงปีหกสาม
ครับ
ก็เลยไม่ได้แจก
โอ
แต่ว่าส่วนมากอ่ะ
้
อยู่ต่างประเทศหมดสักสักครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ
โอ้อันนี้มีโค้ดมีเลขไหมฮะพระอาจารย์
มีมี
มีโค้ดมีเลขด้วย
มี
โอ้ฮะอันนี้ด้านด้านยันเนี่ยแก้วชิงดวงจะอยู่ด้านหลังนะ ด้านหน้านี่เป็นอะไรอะฮะพระอาจารย์
เป็นเรือสำเภาโยม
โอ้เรือสำเภาหมายถึง
ก็ความอุดมสมบูรณ์โยมขนทรัพย์สิน้เงินทอง
โอ โอ้ความอุดมสมบูรณ์ทรัพย์สินเงินทอง
ใช่ แล้วก็มีภาษาจีนสี่ตัวที่ว่าคนจีนนิยม
อ่าแปลว่าอะไรอะฮะ
เอออันนี้คนจีนเขาออกแบบผมนะผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน
โอ้ฮะนี่ฮะ
คือ คนจีนเขาบอกว่าต้องใส่สี่ตัวนี้อาจารย์
อ๋อฮะฮะโอ้นี่ฮะนะเรือสำเภา นะนมัสการพระอาจารย์ครับผมศิษย์ พ่อลาบวัดท้ายย่านอ่างทองครับ นะ <laughs> ศิษย์พ่อลาบนะครับนี่ นะ อ่ะนี่นะเหรียญ นะอันนี้ใครใครจะมาบูชาก็บูชาได้นะยังมีอยู่ไหมฮะพระอาจารย์
ยังพอมีครับแต่ไม่เยอะ
ยังพอมีแต่ไม่เยอะนะ นะก็มาบูชากับพระอาจารย์ได้ สำหรับเหรียญนะเหรียญหลัง นะยันนะยันเรียกว่ายัน
แก้วชิงดวง
แก้วชิงดวงนะแก้วชิง
แต่ส่วนมากจะจะเน้นให้เน้นก็คือบูชาตะกรุดจะเห็นผลดีกว่า
อ๋อตะกรุดนะฮะตะกรุดนะพระอาจารย์ก็มี
ครับ เพราะว่าตะกรุดแล้วก็จะมีคาถาคาถาตัวนี้ก็จะเป็นคาถาที่เราให้ไปท่องมันเป็นคาถาเปิดโชค
นะฮะ
เปิดโชคเปิดลาภแล้วก็เป็นคาถาที่ว่าเรียก
อะไรฮะ อืม
เรียกมนุษย์ชายหญิงทั้งหลายเข้ามา
อ๋อท่องยังไงพระอาจารย์ สัพเพชนา
ครับผม
โอ
สเพช้นาพหุชนาสมโนวาสมเนวา อิทธิโยวาปริโสโยวา พานิโชวากดุมมพีวา คือมันมันมันเปิดทั้งกิจการค้าขายเงินทองทั้งหลายโชคลาภเงินทองเปิดปลดหมดทุกอย่าง
โอ้แล้วก็ตามด้วยพุทธสังนี้ด้วยนะ
ใช่
นะมะพะทะมะอะอุ
ใช่
เออมะอะอุยะโอ้ฮะมาครบเลย
ใช่
นะมาครบเลยนะฮะนี่ฮะคาถา คาถาบูชายันแก้วชิงดวงนะครับของพระอาจารย์อนุวัฒน์
เพราะว่าถ้าถ้าเป็นในในกรณีสายของลูกศิษย์ผม
ครับ
ครั้งแรกเลยที่จะต้องใช้ก็คือเป็นเนื้อทองเหลือง
เนื้อทองเหลือง
พอหลังจากเนื้อทองเหลืองคุณต้องดูกิจการคุณว่าดีขึ้นไหม เมื่อดีขึ้นให้คุณต่ายจากเนื้อทองเหลืองเป็นเนื้อเงิน
ครับ
แต่คิดว่าดีปั๊บให้คุณเปลี่ยนจากเนื้อเงินเป็นเนื้อทอง
อืม
แล้วพอเปลี่ยนจากเนื้อทองเสร็จคุณจะรุ่งแหละ
อืมครับครับครับ
คราวนี้พอเนื้อทองเนื้อทองก็ตอนนี้เนื้อทอง
อืม
เนื้อทองจะเอ่อ
ไปไปบอกบอกคนนั้น นะฮะ
เนื้อทองเนี่ยตอนนี้ ขึ้นทำมาด้วยกัน ได้ประมาณห้าคนมั้งที่ทำมาตั้งแต่ทำมาเนื้อทองอะนะ
ครับ ครับ อืม
เนื้อทองทำมา
ครับ อืม อืม
แต่ตอนนี้ตอนนี้เป็นช่วงโควิดเนี่ยของมันก็ยังเหลือตะกรุดยังพอมีแต่ถ้าถ้าไม่ช่วงโควิดก็จะหมดตั้งแต่วันทอดกฐินแล้ว
ครับ อ๋อฮะ
ก็คือวันนั้นคือหมดเลย จะหมดเลยวัตถุมงคลก็คือตัวนี้จะหมดก่อน
ครับ
ยันแก้วชิงดวงจะหมดก่อน
อืม ฮะ นี่นะยันแก้วชิงดวงแล้วมีเหรียญด้วยอ่ะพระอาจารย์
อันนี้จะเป็นเหรียญรุ่นรุ่นที่เอ่อรุ่นสร้างปีนี้จ้ะ
เหรียญรุ่นอะไรฮะ อ๋อสร้างปีนี้
เพื่อหาหาทุนในการเอ่อ
อันอันนี้เสกแล้วใช่ไหมฮะ
สร้าง เรียบร้อยมาครับเสกตั้งแต่ปีที่แล้ว
อ๋อมี มีเลทด้วย
ครับ
นะเลทร่วมบุญบูชา สามพันห้าร้อย นะรับเลทเนื้อเงินหนักสามบาทนะฮะเลทเนี่ยนะ ก็เป็นเลทของพระอาจารย์นะ
ครับผม
โอ้นะครับแล้วก็มีเหรียญ นะร่วมทำบุญนะเนื้อเงินนะครับแล้วก็มีอันนี้เหรียญชื่อเหรียญอะไรอ่ะพระอาจารย์
พยัคฆ์ราชา
พยัคฆ์ราชานะครับนะเหรียญพยัคฆ์ราชา
ใช่เพราะจะจะจะมีเสือด้านด้านหน้าและด้านหลัง
อืม
เพราะว่าเอ่อเราผมเกิดปีเสือ
อืม
พอเราเกิดปีเสือแล้วปีนี้มันตรงกับปีเรา
ครับ
ผมก็เลยทำรุ่นนี้ออกมา
ครับ อืม
ทำรุ่นนี้ออกมาเพื่อต้อนรับปีเสือ
ครับ
แต่อธิษฐานจิตปลุกเสกตั้งแต่ต้นปีที่แล้วเรื่อยมาเรื่อย
ครับ
ก็มีครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เสกและเราก็จัดพิธีอธิษฐานจิตที่วัดขึ้นด้วย
อืม
เป็นเป็นลำดับลำดับขึ้นมาแล้วก็
ครับ
สร้างสร้างเก็บไปโยมสร้างเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
อืม
คราวนี้พอพอปีนี้ก็เลย ทำขึ้นมาเลย
ครับ
ทำขึ้นมา
อ๋อ ฮะฮะฮะ
เพื่อหาทุน
ครับ นะ ครับนี่คือนะกุฏิของพระอาจารย์ นะอนุวัฒน์นะฮะ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสมา กราบนมัสการพูดคุยนะท่านเป็นเจ้าวาดวัดทางเรือนะครับ วัตถุมงคลเราเนี่ยนะก็มีอีกหลายอย่างนะครับ
ครับเยอะครับ
นะก็สามารถจะมาร่วมบุญบูชาได้พระอาจารย์ทำอะไรภายในวัดอีกไหมฮะที่จะบูรณะที่จะก่อสร้าง
อ่าตอนนี้ก็มีดำริในการจะสร้างเมรุขึ้นมาใหม่
อือฮึ
เพราะว่าของเก่ามันมีการแตกร้าวหัก
ครับ
มันเป็นอันตรายต่อคนผู้ที่ใช้อะโยม
ครับ
ก็เลยดำริว่าจะจะทำขึ้นมาใหม่
อืม
จะทำขึ้นมาใหม่สร้างขึ้นมาใหม่
ครับ อืมฮะ อืม
เพราะว่ามันก็คู่วัดมาก็น่าจะประมาณ สี่สิบห้าสิบ ปี
ครับ
สภาพปูนก็เริ่มก่อน เห็นเหล็ก
อืม ครับเอ่อโบสถ์นี่สร้างตั้งแต่เมื่อไหร่ครับอาจารย์
อ่าโบสถ์ก็อยู่ประมาณสี่สิบปีโยม
ครับนะฮะ
สี่สิบปีเพราะว่ามันไล่ๆกันมา
ครับ ครับ
ไล่ๆไล่ๆไล่ๆกันมาคราวนี้เราก็ต้องพิจารณาอ่าของที่จำเป็นก่อน
ครับ
ของที่จำเป็นที่ว่าใช้ประโยชน์ได้จริง
อืม
แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมมากที่สุด
ครับ
แล้วก็บูรณะทำไป
ครับอืม
เอ่อมาแรกๆก็คือทำหอสวดมนต์ไว้ก่อน
หัวสวดมนต์ไว้ก่อน
ครับหอสวดมนต์ถามว่าก็ยังไม่เต็ม
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลือตกแต่งอีกประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ฮะฮะเหลือตกแต่งนะครับ
สำรองไว้ด้านในแล้วครับสิบห้อง
สำรองไว้แล้วนะสิบห้องอืม
ใช่ คือคือวันข้างหน้าก็คือจะรื้อตัวนี้ออก
อืมหรือหรือตรงไหนฮะ
ทำตรงนี้ใหม่ เนี่ยข้างหน้านี่ออก
อ๋อเอาอันนี้ออกก่อน
ใช่
แล้วทำใหม่
ทำแล้วข้างใน ปรับภูมิทัศน์ไง ปรับภูมิทัศน์ใหม่
อ๋อ
คือคือคือผมรื้อคือรื้อคือทำข้างในไว้หมดแล้วสิบห้อง
อ๋อ อ๋อ